หากเราลองสำรวจบริเวณรอบๆบ้านหรือโรงเรียนของเรา เช่น สนามหญ้า ในสระน้ำ เราอาจพบพืชและสัตว์ชนิดต่างๆอาศัยอยู่ ซึ่งบริเวณที่พบพืชและสัตว์นั้นเรียกว่า สภาพแวดล้อม เรามาช่วยกันโยงเส้นจับคู่ชื่อพืชและสัตว์กับภาพสภาพแวดล้อมที่สามารถพบพืชและสัตว์ชนิดนั้นๆได้กันค่ะ จากการดูภาพนักเรียนทราบไหมเอ่ยว่าภาพใดเป็นภาพของพืช ภาพใดเป็นภาพของสัตว์ ถ้านักเรียนทราบแล้วเรามาช่วยกันจำแนกพืชและสัตว์กันดีกว่าค่ะ มะม่วง วัว นก ผักตบชวา แมลงปอ บัว ปู ปลา สาหร่าย ชื่อพืชได้แก่ มะม่วง ผักตบชวา บัว และสาหร่าย ชื่อสัตว์ได้แก่ วัว นก แมลงปอ ปู และปลาค่ะ นกและมดแดงอยู่บนต้นไม้ วัวและควายอยู่ในทุ่งหญ้า ผักตบชวาและบัวอยู่ในน้ำ ปลาและกุ้งอยู่ในน้ำ มดดำอยู่ใต้ดินและบนพื้นดิน กิ้งกือ หอยทาก และเต่าอยู่บนพื้นดิน หลังจากเรียนในครั้งนี้แล้ว คุณครูขอให้นักเรียนลองไปสำรวจบริเวณบ้านว่ามีพืชและสัตว์ที่นักเรียนรู้จักชนิดใดบ้าง แล้วสัตว์เหล่านั้นอาศัยอยู่บริเวณใด สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ